ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งเธอจำได้ไหม สองเราเคยเที่ยวงานวัดบ้านใต้ ทำบุญปิดทององค์พระมาลัยก่อพระเจดีย์ทรายร่วมกัน สาบานสาบานต่อหน้าหลวงพ่อ สองคนดังถูกเชื่อที่ต่อ หวังพรจากบุญหลวงพ่อ บุญบานของความรักที่ยั่งยืน เพลิดเพลินก็เดินด้วยกันแทะไม่ฝันรถใต้ทางหยอกเย้าบนชิงช้าสวรรค์ถ่ายรูปคู่กันคือกินข้างทางจอดรัวเป็นต้นไม้แอบฟังลูกทุ่ง
พี่คิดว่าวันนี้ทุกคนถึงเวลาที่เราเหนื่อยกันมาทั้งปี เราต้องชาร์จแบตให้เต็มที่ ชาร์จแบตกำลังกาย ชาร์จแบตกำลังใจ แล้วเราก็สนุกสนานอยู่ในขอบเขตเตรียมความพร้อมสำหรับปีหน้าเนาะ
นี้เนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรครับพี่
ก็งานวัดเนาะงานวัดสมัยก่อนเนาะก็ต้องมาแบบนี้
ผมถามหน่อยว่าไอเดียวันนี้คืออะไรครับ
ชิงช้าสวรรค์ค่ะเพราะเป็นงานวัดนะคะ
ผมถามไอเดียวันนี้หน่อยนะครับว่ามีเป็นยังไงบ้างครับ
เป็นม้าหมุนค่ะ
อ๋อเป็นม้าหมุนเนาะถามไอเดียในวันนี้หน่อย
ไอเดียในวันนี้นะคะ อยากเป็นนักร้องหมอลำค่ะ งานวัดก็ต้องคู่กับนักร้องหมอลำใช่ไหมคะ
เวียนผมถามไอเดียในชุดวันนี้หน่อย
วันนี้เหรอคะ ได้มาจากบ้านบอลก็ได้เป็นตัวตลกก็ได้ค่ะ
อ่าเป็นตัวตลกก็ได้ วันนี้เรามีไอเดียยังไง
วันนี้นะครับก็ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับพอดีเจอวิกแล้วก็ชุดที่บ้านก็เลยใส่มาครับ
อ๋อเน้นผสมผสานสนุกสนุกใช่ไหม
ถูกต้องครับเน้นมั่วครับ
วันนี้มาในธีมอะไรครับ
เทียนพรรษาค่ะ
ไอเดียวันนี้เป็นอะไรครับ
อ๋อเป็นสาวแดนเซอร์ค่ะสาวรำวงย้อนยุคค่ะ
ไอเดียวันนี้หน่อยว่าไอเดียเป็นอะไรบ้างครับ
อ๋อพอดีอยากเป็นแม่ยั่วตามละครค่ะ
ถามไอเดียหน่อยว่าวันนี้แต่งตัวมาเป็นยังไงบ้าง
เมียฝรั่งเดินงานวัดครับผม
ว่าไอเดียพี่ในวันนี้แต่งตัวมาเป็นยังไงบ้างครับ
อยากแต่งแบบว่าสวยๆบ้าง
เน้นสวยเหมือนสาวทองกวาว
ใช่ใช่ค่ะใช่
ไอเดียที่แต่งตัวในวันนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
มาวัดมาทำบุญนะคะ มางานบวชค่ะเขาเชิญมางานบวช
เหมือนกันเลยครับ ก็คือเป็นมาเที่ยวงานวัด
วันนี้เนี่ยมาในชุดธีมอะไรฮะ
แม่นาคค่ะ
ชุดนี้เนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากอะไร
ค่ะ ก็เป็นลูกสาวกำนันแล้วกันค่ะ
พี่ได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรครับ ชุดที่พี่ๆแต่งมาในวันนี้
โอ้ยอันนี้เป็นผู้ใหญ่บ้านค่ะ
ขอเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วกันครับวันนี้
ขอเป็นเมียผู้ใหญ่บ้านค่ะคนที่สองค่ะ
ร่วมกัน
ชิงช้าสวยค่ะ
มาแล้วจ้า หนูสวยปะ ชุดหนูใหญ่มาก
มันแน่ๆครับ
ดีมากมาก
โคตรมันมากๆค่ะ
มันมากมากๆค่ะ เลิศสุดสุดสุดยอดมากค่ะ สีสันเวอร์
น้องเอนจอย แพ้ไม่ได้
ก็ดีนะ ตกจนเหนื่อย
มันเยี่ยมมาก
มันจริง ๆ แล้วกันครับ
มันปังมาก
วันนี้ไม่มีงานเหมือนเก่า ลานวัดมีแต่ความว่างเปล่า ฉันมาถามข่าวเธอกับเสียงฟรี